ในกรุงเทพช่วงนี้ครับนโยบายการเปิดพื้นที่ลานหรือว่าสวนต่างๆจากกิจกรรมกันทั้งเล่นดนตรีฉายหนังกำลังคึกคักกันไม่น้อยครับในต่างจังหวัดนั้นก็ขยับตัวเปิดพื้นที่ดังๆของตัวเองอย่างบึงสีไฟแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดพิจิตรนะครับตอนนี้เขาจะเปลี่ยนพื้นที่ภายในบึงเนี่ยให้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทเลยครับดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ดูดเงินเข้าพื้นที่ให้กับชาวบ้านด้วยครับ บริเวณริมบึงสีไฟในจังหวัดพิจิตรถูกปรับพื้นที่ให้กลายเป็นชายหาดสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ซึ่งมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้รับความสนใจจำนวนมากนะครับเดินทางมาชมกีฬาแบบนี้กันซึ่งก็หาชมได้ไม่ง่ายนัก เช่นเดียวกับการแข่งขันเรือยาวนะครับถือว่าเป็นกีฬาที่สร้างชื่อให้กับชาวจังหวัดพิจิตรจนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกก็จัดให้แข่งขันกันในบริเวณบึงสีไฟหลังต้องงดการแข่งขันมานานถึง 2 ปีครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งการปรับปรุงพื้นที่บึงสีไฟและก็จัดกิจกรรมกีฬาต่างๆช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เขานำสินค้ามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ก็มันก็ดี ของพ่อค้าแม่ค้าของคนที่นี่ด้วยนะครับนะ
เออดีคนมาเที่ยวเยอะไหมเท่าที่เห็น
ก็วันแรกๆก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเท่าไหร่กับวันหลังๆน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
อืมแต่ก็ถือว่าดีใช่ไหม
ถือว่าดีครับผม
พ่อค้าแม่ค้าจะได้
จะได้มีรายได้เนาะ
อ๋อครับผมอยากให้จังหวัดเขาจัดงานแบบนี้บ่อยๆนะครับ
ถ้าเดือนละครั้งได้ก็ยิ่งดีครับ
นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรบอกว่าการจัดมหกรรมกีฬาหลากหลายชนิดหวังกระตุ้นให้เศรษฐกิจในพื้นที่กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับขณะนี้ก็ได้ส่งมอบพื้นที่ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเข้ามาดูแลและพัฒนาศักยภาพของบึงสีไฟเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวชมความสวยงามกันอีกครั้ง ด้านพันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรบอกว่าเตรียมจะพัฒนาบึงสีไฟ2ส่วนนะครับคือบนบกเนี่ยจะปรับปรุงพื้นที่สวนหย่อมสร้างเป็นลานกีฬาเลนจักรยานเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายให้กับประชาชน ส่วนในน้ำนะครับจะปรับปรุงด้วยเพื่อรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาอย่างเช่นการแข่งเรือยาวซึ่งสภาพของบึงสีไฟในวันนี้ครับแตกต่างไปจากเมื่อ 5 ปีก่อนอย่างเห็นได้ชัดมีการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบจนสวยนะครับจนกลายเป็นสถานที่หนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวในเวลานี้ครับ